สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมี เทคนิค หรือวิธีการใช้ ประแจเลื่อนที่ถูกต้องนะครับ เพราะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะใช้ไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีนะครับ ก็จะทำให้ประแจเลื่อนเราเสียหายได้นะครับ ก็เป็น สัปดาห์ที่ผมเข้ากะทำงานตอนเช้านะครับ ก็คือไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ก็จะทำคลิป เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ การใช้ประแจเลื่อนนะครับ เป็นเครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็ต้อง ใช้ให้ถูกวิธีนะครับ เพื่อถนอม เครื่องมือเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธี ใช้กันที่หน้างานเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้อง ปรับ ระดับ ของปากประแจเลื่อนนะครับ ให้ ได้ความกว้างเท่ากับ หัว น็อตเรานะครับ ให้ได้สนิทนะครับ เพราะอย่าให้หลวมนะครับ เพราะหลวมเราก็จะทำให้หัว น็อตเสียแล้วก็ปากของประแจเลื่อนเราเสียนะครับ การขันนะครับ ต้องขันให้ถูกวิธีนะครับ อย่าเอา ทางนี้ รับน้ำหนักนะครับ เพราะว่า เขาจะเป็นตัวเลื่อนนะครับ เขาจะเล็กแล้วก็อาจจะทำให้ เกลียวตรงนี้เสียได้นะครับ การขันนะครับก็ จะเอาปากที่ เป็นปากตายตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ การขันเข้านะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ รับน้ำหนักครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า จะทำให้ปากเราเสียหายแล้วก็การใช้งานประแจเลื่อนเรา ไม่ยาวนานนะครับ ก็เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคช่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขันเข้านะครับ ก็ขันแบบนี้นะครับ เอาน้ำหนักเราไว้ฝั่งนี้นะครับ ส่วน ขันออกนะครับ เราก็จะ ขันออกก็อย่าไปใช้อย่างนี้นะครับ ก็ต้อง ใช้ทางเดิมนะครับ เพราะว่า น้ำหนักเรา เหมือนเดิมครับ ทิ้งน้ำหนักไปที่ ปากตายนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ การขันออก ก็น้ำหนักเรา อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ